สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับตุ๋ยไทยสะใภ้ Japan อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตุ๋ยจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาทานอาหารชุด เป็นอาหารเย็นนะคะของโรงแรม เป็นอาหารชุดญี่ปุ่นนะคะ อาหารญี่ปุ่น ตอนเย็นนะคะในโรงแรมเขาจะจัดอาหารชุดให้นะคะ ก็จะมีเมนูให้เลือกด้วยนะคะว่า อาหารเมนจะเลือก อะไรนะคะ มาชมบรรยากาศ ในในร้านอาหาร ของโรงแรมนะคะที่ เมือง เมืองShirakawaนะคะ เป็นอาหารเย็นนะคะ จะเป็นอาหารชุด
อะไร 前菜อาหารเนี่ย
ตามรูปนี้เลยค่ะ
อาหารเบาๆนะไม่เอาแล้วนะ
จะน่าทานขนาดไหนมาชมกันเลยนะ
ปลาไทย
เอ๊ะปลาไทยเหรอปลาไทยไหม
คะ คืออาหารที่นี่ทุกอย่างอร่อยมากเลยนะคะก็
ไม่ได้ข้าวนะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่เทมปุระนะ
โอจัสเกะ
จะเป็นอาหารพื้นเมืองอาหารท้องถิ่นของ
โอชาสกา ข้าวแบบโอชาสเกะข้าวแกงแล้วแล้วอาหาร
ของที่นี่เลยนะคะ
อาหารเสริมเหรอ
ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะตุ๋ยมีโบรชัวร์ของโรงแรม
หนึ่งปลาไทยปลาไทยย่างเต้าเจี้ยว
ออยู่ในท้ายคลิปนะคะ
สอง มัตสึตาเกะกับผักเอ่อเทมปุระ
ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวก็อยากพักโรงแรมนี้ก็
สามชอนมุชิ
พักได้นะคะ
นี่สามชอนมุชิ
แนะนำเลยค่ะสวยงามมาก
อันที่สี่ これはあのเต้า
これ何かわかんない
お母さんに聞いてみ。あ、
มาทานอาหารเย็นด้วยกันนะคะ
これね。
อาหารเย็นก็จะเป็นอาหารชุดนะคะ
これ、これ、これ。
ทำไปกันก่อนค่ะ
はいはいはい。美味しい。はい。美味しい。オクラとあれだ。オクラだ。あ、これね、バイバイのストアえとオクラ、オクラと黒豚だ。
ซูชินะคะ
うん、美味しいよ。
ปกติแล้วเขาจะเสิร์ฟเนื้อนะคะ แต่ว่าตุ๋ยไม่ทานเนื้อ เขาก็เลยเปลี่ยนจากเนื้อเป็น
เป็ด
เนื้อเป็ดให้นะคะ เดี๋ยวลองชิมเลยนะคะ
これだって書いてある。
อืม
このね、飛騨牛と鶏と豚。だから後で持ってくるんだよ、最後。で、で入れてくれるの。
อร่อยมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ
で、チンしてくれる。
ต่อไปนะคะ เรามาชิมอาหารกันแบบ
あ、これからしだ。
จัดมาแบบ
多分、これもか、マスタードだから多分、
สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ เป็นปลาลูกปลาของปลาอายุนะคะ
これかなそうだね。
เอ่อเขาต้ม
いいんじゃん。
ซีอิ๊วมานะคะ
うん。
ปกติแล้วเขาเสิร์ฟมาแค่ตัวเดียวนะคะ คุณพ่อกับคุณลูกไม่ชอบ ก็เลย บริจาคให้คุณแม่นะคะ
マシラ。
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
マシラ。
รสชาติหวานเค็ม อร่อยค่ะ
マシラ。
เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้นะคะ เต้าหู้เสียบไม้นะคะ
マシラ。マシラだよね。これもマシラだよ。これマシラ。これマシラ。
อืม อร่อยค่ะ
強いね、これ。
ทำมาได้น่ารักมากค่ะ
豆腐。
ごま豆腐。これうましら
อืม อร่อยค่ะ
うましら。ね、これもうましらだけど、これ。お母さん、これお母さん絶対好きだよ、これ。タコ、どうまい。うん、うましら。ど
ต่อไปนะคะมาชิม อ่า ปลาหมึกยักษ์นะคะ
ううましら。
ทาโกะ ทาโกะ อ่า
お母さんが
ต้มใส่ซีอิ๊วนะคะ
うまいよ。
ก็จะมีรสชาติแล้วทานกับผักนะคะ
すげえうまい。うましら。
อืม
いいね、これ。後でラーメン食べる。
อร่อยมากเลยค่ะ อืม รสชาติยุสึนะคะ ส้มส้มยุสึของญี่ปุ่นนะคะ
じゃあ食べていいよ。
อร่อยมากเลยนะคะ เขาก็ให้เปลือกส้มยุสึมาด้วยนะคะ
うましらこれ。あれか。
อร่อยมากเลยค่ะ
食べてよ、全部。
อืม
うん。
ต่อไปนะคะมาชิม เต้าหู้กันค่ะ เต้าหู้ นุ่มมากเลยนะคะ
うましら。
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
うましら。
มีรสชาตินะคะ อร่อย
どううん。
ละลายในปากเลยนะคะ
美味しいよ。どう
อร่อยค่ะ
うましら。うん、どううましらでうましら。
ต่อไปก็เป็นเห็ดต้มซีอิ๊วนะคะ เห็ด คล้ายๆกับเห็ด เอ่อ
うましら結構うましら。
เห็ดอะไรนะคะ บ้านเราเรียกว่าเห็ดอะไรนะคะ เห็ดโคลนหรือเปล่าคะ อืม อร่อยค่ะ มีรสชาติ
กินอร่อย
ค่ะ
กิน
สามีบอกว่า เป็ดอร่อย
อร่อยครับ
ทาโกะอร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่าง เดี๋ยวมาชิมอันสุดท้ายกันนะคะ อันสุดท้ายนี่คืออะไรคะ หอย
うん、なんだこれ。
อืม หอยเชลล์ ต้มนะคะ แล้วก็มีรสชาตินะคะ แล้วก็ ใส่กับกระเจี๊ยบนิดๆนะคะ อร่อย อืม อาหารทานก่อนอาหารหลักนะคะ เป็นอาหารทานเล่นนะคะ
面白い。これ食べたよ。
อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ แล้วยังมีตรงนี้อีกนะคะ ตรงนี้ก็คือไข่ตุ๋นนะคะ อร่อยมากเลยอยากให้เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ โอเค มาแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ นาเบเนื้อ ฮิดะนะคะ เนื้อที่ขึ้นชื่อของจังหวัดฮิฟุมากๆเลยนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานมากเลยอยากให้เพื่อนๆมาทานด้วยกันมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ จุดไฟ สำหรับชาวามุชิแล้วนะคะ ไข่ตุ๋น
いや、三番で、
อ๋อไม่ใช่ชาวามุชินะคะ
これ、カニだってカニ。
ซุปนะคะ ซุปนะคะ ขอโทษตุ๋ยพูดผิด เหมือนกับชาวามุชิมากเลยนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นซุปนะคะ
白石。
ตอนนี้ซุปก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ควันโขมงเลย ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ซุป อืม รสชาติก็คล้ายๆกับอามาซาเกะนะคะ อามาซาเกะก็คือเหล้าที่ทำจากข้าวนะคะ รสชาติจะออกมาเป็นแบบนั้นเลยนะคะ แต่ว่าอร่อยนะคะ ไม่ใช่ซุปเต้าเจี้ยวนะคะ ซุปเหล้าอามาซาเกะนะคะ หอมมากเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อย
เผ็ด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 
อร่อยค่ะ ในซุปก็จะมีมะ
面白いだよね、これね。
มีเห็ดมาด้วยนะคะ อืม นะคะ เห็ด
甘酒とはちょっと違うと思う。ちょっと似てるけど違う。
แล้วก็ กุ้งนะคะ
うん。いや、これカニ美味しいよ、カニ、カニ、カニ。カニ、カニ、カニのそみれ。
อืม อร่อยมากค่ะ อร่อย หอม อร่อย ชื่นใจ อยากให้เพื่อนๆมาทานด้วยกันจังเลยนะคะ อาหารเมนูต่อไปนะคะ เสิร์ฟมาแบบ ชิรากาวาโกเลยนะคะ เป็นหมู่บ้าน เป็นรูปสัญลักษณ์บ้านเลยนะคะ ทรง ทรงเขาเรียกว่าญี่ปุ่นบอกว่าเหมือนกับพนมมือนะคะ
なんかパナム。
มาดูกันเลยค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะจ้าจ้า ก็จะมีอามาเอบินะคะ เอ่อ กุ้งหวานนะคะ แล้วก็ ปลาไทยดิบซาชิมินะคะ แล้วก็มีอีกปลาชนิดหนึ่ง ตุ๋ยไม่รู้ว่าปลาอะไร อีก อีกชนิดหนึ่งปลาอะไรคะพ่อ
まあ、目が、
ปลาแม่น้ำนะคะ แต่ไม่รู้ชื่อนะคะ ตะกี้เขาอธิบายไปแล้วนะคะ แต่จำไม่ได้นะคะ แล้วก็ คือของตุ๋ยเนี่ยไม่ทานเนื้อนะคะ เขาก็เลย
ご飯と一緒に食べたい。
เสิร์ฟมาเป็นแบบ
うん。
นาเบ ซีฟู้ดให้นะคะ
うん、美味しい。
ก็จะมีเอ่อหอยเป๋าฮื้อนะคะ
やばい、ご飯と食べたい、これ。これさ、ご飯の残しとくのありかね。
แล้วก็
うん、いいね。
ซี่โครงหมูนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะที่มีเนื้อทานกันสองคนนะคะ คือคุณพ่อคุณลูกนะคะ คุณแม่ไม่ทานเนื้อ คุณพ่อคุณลูกบอกว่าเสียดายมากๆเลย คุณแม่ไม่ทานเนื้อ เนื้ออร่อยมาก นุ่ม ละลายในปาก แต่ไม่ทานนะคะ
え
เดี๋ยวมาชิมเมนูต่อไปเลยนะคะ อามาเอบิค่ะ หรือว่ากุ้งหวานนะคะ
うん、焼いてるだけで。
เขาแกะมาให้แล้วนะคะ เหลือแต่หัวกับหางนะคะ
お母さんにあげる。お母さんにあげる。
เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ
お母さんに。
จิ้มกับวาซาบินะคะ นี่นะคะ วาซาบิกับโชยุนะคะ นี่เลยค่ะ วาซาบิสดฉ่ำๆเลยนะคะ
いいね、ゆっくりでもうごじゅっぷんですよね。いいね、ゆっくり食べる。
อืม อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อกุ้งหวานบวกกับวาซาบิ แล้วก็ โชยุ อร่อยมากเลยค่ะ อ๋อ ตุ๋ยลืมบอกไว้ว่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่านี่มันชุดอะไร เป็นชุดใส่ ในโรงแรมนะคะ เป็นชุดยูกาตะนะคะ ยูกาตะมีสองแบบนะคะ แบบที่เป็นกระโปรง ที่เป็นชุดยาว แต่ตุ๋ยเลือกชุดที่เป็นเสื้อกับ
前で
กางเกงนะคะ
あとね、
อยากให้เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
もうちょっとこれ、手つける、手つける。
うん。
あの牛が野菜に伝わって美味しくなるんじゃない？
うん。
じゃあ、半分ずつでいい。さつまいも半分。
なんか全部食べていいよ。
いや、あの、キャベツちょっと。
今の、わ、これ美味しかった、これ。
เดี๋ยวเรามาชิมอาหารกระทะร้อนหม้อร้อนกันเลยนะคะ
そば。
น้ำจิ้มนะคะ
これわさびなのかな、わさびなの
ก็จะมีพอนสึนะคะแล้วก็
これポン酢。
ただ美味しいな。
เอ่อ เต้าเจี้ยวนะคะ ตรงกลางนี้อะไรนะคะ
わさび、あれ
วาซาบินะคะ
なんだっけなんだっけ。
เดี๋ยวเราก็จะ ปลานะคะ ตะกี้ปลาซาซิมิที่เขาเสิร์ฟมานะคะ ตุ๋ยไม่ทานดิบ ตุ๋ยก็เลยเอาใส่ในนาเบนะคะ ให้สุกก่อนแล้วก็มาทานกับพอนสึนะคะ
これ、
ก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ
牛。
พอนสึเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ
これ牛だよね。
豚いらないし。
อืมอร่อยหอมพอนสึมากเลยค่ะ
え、どれ、これ豚豚も食べないの？
เดี๋ยวต่อไปวาซาบินะคะ
豚、あ、あと鳥どれだ鳥。あ、これ鳥か。これ鳥、これ。
อืมอร่อยมากเลยค่ะ อืม อร่อย เดี๋ยวชิมเต้าเจี้ยวกันเลยนะคะ
食べてみるかな、これ。美味しいかな。
ที่ตุ๋ยทานนี่ก็คือซีฟู้ดนะคะ เป็นเนื้อปลานะคะ
こういうとこのサラダ美味しいのかな。
うん。
อืม
うん。
これ何？豚白
牛、牛、牛、牛。
牛白
うん。
อร่อยมากเลยค่ะ
おましら。
มาทานด้วยกันนะคะ
マシラ。
อยากให้ทุกคนได้ทานด้วยกันนะคะ อร่อยมาก ขอบอก
うん。
อร่อยจริงๆค่ะ
อันนี้คือเนื้อนะคะ เนื้อฮิดะอีกแล้วนะคะ
<laughs> หนูชอบมากค่ะ
<laughs> หนูชอบมาก
はい、すいません。
ค่ะอะไร
はい、これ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 。はい、どうぞ。も、もっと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 。
หอยเป๋าฮื้อนะคะ ก็สุกแล้ว น่าทานมากเลยนะคะ
あ、おって何？サザエ。
うん、あ、
野菜欲しい。
わさび。
อาหารเมนูต่อไปนะคะ
あ、わかった。
いい？
いいよ。
ที่มาเพิ่งมาเสิร์ฟ
肉あげる。
これ食べるんだよ。
นะคะ ก็จะเม็ดเป็นเห็ด
あ、鳥食べないの？
เอ่อ
鳥
มัตสึตาเกะนะคะ แล้ว
食べない。
じゃあ、これ、これのわさびでこれ全部食べてた、この代わりにね。
ก็ ผสมกับแครอทแล้วก็เอ่อ
これ食べる食べる。
全部全部。
เอ่อ ต้นหอมนะคะ
あいか、
ทำเป็นเทมปุระมานะคะ
牛うましら。
แล้วก็
あいか、あの、消すって言うなら消してって言ったのじゃないと焦げるの悪いよ。
อ่า จิ้มด้วย เอ่อ ผงชาเขียวกับเกลือนะคะ
まだ
แล้วก็ต่อไปก็ปลาแซลมอนนะคะ
ダメだね。
ปลาแซลมอน อ่า เสิร์ฟมากับซอสนะคะ
鍋って言ってるけど、実はこれ焼肉だよ。や、焼き物だよ。牛もダメ。
牛だ、牛と野菜がダメ。
เห็ดมัตสึตาเกะนะคะ มาแบบนิดเดียวเองนะคะ เพราะว่าเป็นเห็ดที่มีราคาแพงที่สุดของญี่ปุ่นเลยนะคะ วันนั้นตุ๋ยไปเจอ อ่า เห็ดนะคะ ดอกเดียวนะคะ สองหมื่น เยนนะคะ สองหมื่น สองหมื่นสองพัน เยนนะคะ ดอกเดียวนะคะ สองหมื่นสองพัน เยน คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ล่ะคะ ประมาณ เอ่อ ประมาณ เอ่อ หกพัน หกพันหกร้อย กว่าบาทนะคะ ดอกเดียวนะคะ ซึ่งเป็นเห็ดที่ราคาแพงมากนะคะคนนิย
食べる
คนญี่ปุ่นก็นิยมทานมากเลยนะคะ
食べるこれこれもらえば。
これはお父さんぞ。
เพราะว่ามีรสชาติอร่อย แล้วก็มีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ
で、野菜美味しいしら。
มาทานด้วยกันนะคะ
野菜美味しい。うん。
あれ、あれ、
อาหารสุดท้ายนะคะที่มาเสิร์ฟก็จะเป็นโอจัสเกะนะคะ ก็มีข้าววาซาบิโนริ แล้วก็
あれ、味するよ、多分。
เอ่อ ปลาสาเกเค็มนะคะ
わさびの味が。
あの、
แล้วก็
最後に松茸全部食べれるようにちょびちょび食べるよ。
แล้วก็ผักดองนะคะ ผักดอง
<laughs>
ก็เวลาทานโอจัสเกะนะคะ ก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับข้าวต้มนะคะ คือเขาจะให้ซุปมาต่างหากนะคะ แล้วเราก็เทลงไปในข้าวเลยนะคะ
野菜うましらね。
よかったな。
野菜は食べれるから、そこまでへんてこじゃないし。
うん、そうだね。野菜食べれる人なんかいるね。
เทลงไปในข้าวแบบนี้นะคะ
野菜好きしら、うましら野菜。
面白い。
うまし
かしら。
うん。
แล้วก็
やばいしら。
<laughs>
エビ丸ごとしら。
วาซาบินะคะอร่อยเลยนะคะใส่
エビ丸ごとあんま好きじゃない
本当だ。
วาซาบิลง
ですよ。
本当
ไปเนี่ย แล้วก็
美味しそうだな、このエビ。
ตักทานเลยค่ะ
あ、あ、好きじゃないしら。
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
味よしら。
お母さんに。
เสิร์ฟพร้อมผักดองนะคะ
맛있는다、最悪。それでは、
ส่วนอาหารชุดของคุณพ่อนะคะ ก็จะมาพร้อมกับ เอ่อ กุ้งแม่น้ำนะคะ กุ้งฝอยตัวเล็กๆนะคะ
กุ้งกุ้งขาว กุ้งขาวเนี่ยกุ้งกับที่เป็นก็
ชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยวแดงนะคะ อ่า อาหารชุดญี่ปุ่นนะคะ เขาจะเสิร์ฟข้าวเป็น เป็นอาหารสุดท้ายนะคะ
全部だね。
お母さんに見てる。
น่าทานมากเลยนะคะ
はい。
てかさ、牛乳料理長だね。
อาหารที่มาสุดท้ายนะคะก็จะ
料理長はさ、お母さん好きよ。
เสิร์ฟของหวานนะคะ กับชาร้อนแล้วก็โยกังก็คือวุ้นถั่วแดงนะคะ
うん、
แล้วก็
美味しいから、食べてるから。
อ่า
こっちからだ。これ絶対食べない。
ผลไม้รวมนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ คล้ายๆกับวุ้นวุ้นผลไม้รวมนะคะ มีผลไม้สด
頑張ったけど無理。
มีแอปเปิ้ล องุ่นนะคะ
ある。
น่าทานมากเลยค่ะ โรงแรมที่พักที่นี่นะคะ
これあげようか。
แนะนำแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครมาเที่ยว นะคะ เดี๋ยวตุ๋ยจะ ลงโบรชัวร์ให้นะคะ ว่าโรงแรมอยู่ที่ไหนนะคะ
そんなことないよ。
無理無理絶対無理。
お母さん、お母さん、お母さん。
ที่โรงแรมมีบริการ ราเมงรอบดึกด้วยนะคะ ฟรีนะคะ เวลา กี่ทุ่มนะคะ สี่ทุ่มครึ่ง
อ่าสี่ทุ่มครึ่ง
เริ่มจากสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งนะคะ ทางโรงแรมจะมีบริการ ราเมงให้ทานฟรีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหม
อ๋อยังไม่ได้ทานค่ะเดี๋ยวลองทานกันนะคะ โอ
โอ้ เสียงดูดราเมงน่าอร่อยจัง เสียงหัวเราะหมายถึง
อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหม
ค่ะ กลิ่นงาหอมนะคะ
ที่โรงแรมนะคะ บริการดีมากเลยนะคะ โรงแรมที่นี่นะคะ ประทับใจมากเลย โรงแรมไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นโรงแรมที่ อ่า ไฮไลท์นะคะ เพราะว่าเป็นเมืองที่เขาอนุรักษ์นะคะ ก็เลย ไม่สร้างตึกสูงนะคะ เป็นโรงแรมสูงสามชั้นนะคะ บริการดีมากเลยนะคะ ขนาดช่วงสถานการณ์โควิด แต่ก็ ห้องพักทุกห้องเต็มหมดเลยนะคะ ที่โรงแรมแห่งนี้นะคะนิยมมากเลยนะคะ
美味しいね。そういうことね。一見するバニラわかりやすさ。美味しい。うん、あります。